Welcome back to Muay Hardcore, ladies and gentlemen. Fight number 3 this evening will be fought at 54.5 kilograms between fighters from the USA and Thailand. Introducing our first fighter. She is from the blue corner, representing the USA. Give it up for Taing Anle.
คู่ 3 ครับมาดูความโหดในแบบมวยหญิงกันบ้างครับคู่นี้พิกัด 54.5 กิโลกรัมครับ นี่คือนักมวยอเมริกันเชื้อสายเวียดนามครับไทหงานเล วัย 34 ปีครับสูง 158 เซนติเมตรซ้อมจากค่ายแฟร์เท็กซ์ครับ เอาละครับเดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับพบกับคุณแมทธิวดีนครับ
และนักชกมุมแดงครับจากประเทศไทยนี่คือมาริยา ช.ธนาภรณ์
โฉมหน้าของมาริยาช.ธนพรครับนางสาวธัญรัตน์ใจกลมนะครับ นักสู้จากเมืองพระยาชาละวันจังหวัดพิจิตร วัย 22 ปีครับ 158แม่ดูแล้วสนุกครับคู่นี้ปาดหัวและตัวเท่าครับส่วนสูง น้ำหนักลงตัวเป๊ะครับต่างกันที่อายุ พบแมทธิวดีนครับ
And once again, ladies and gentlemen, our fighter from the blue corner. She is 34 years of age, stands 158 centimeters tall, with a record of 25 fights, 18 wins, representing the USA. Give it up for Thai Nganle. และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ 22 ปีครับ จากจังหวัดพิจิตรประเทศไทย สูง 158 เซนติเมตร ชกมาแล้ว 38 ไฟต์ชนะ 32 ขอเสียงปรบมือให้มาริยา ช.ธนาภรณ์ และกรรมการบนเวทีครับ คุณสุภัตราเข็มทองคำ
ชกให้เต็มที่มีน้ำใจนักกีฬา ไม่ทำผิดกติกา โชคดี
น้องพีทสุภตาผู้ระหงครับหรือว่าน้องพีทเข็มทองคำครับ 22 34 ครับ 158 เท่ากันเดะครับ ติดตามนะครับดูคู่นี้ ดอกไม้เสียบนวม วันนี้มีคู่เดียวคุณมารุตจะจบแบบไหนน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับแฟนๆ
การันตีเลยครับช่อง 8 ครับผู้หญิงต่อยมวยสนุกผู้หญิงต่อยมวยมันมีที่นี่ที่เดียวครับ โอ้โหสาดแข้งใส่เลยครับมาริยาชื่อเป็นนางเอกแต่โอ้โหดูความโหดของเธอครับ
ยิ้มหวานครับแต่ว่าอาวุธนี่ไม่ธรรมดาครับ ต้องระวังครับเดินไปคว้าคอนี่อาจจะเจอกำปั้นของทางด้านของเหงียนเลได้นะครับ
โอ้โหวงในครับเอาละครับตีได้ทีนึงแล้วครับทางด้านของมาริยา ไทยงานเลเนี่ยโอ้โหพอกวาสลินนี่เหมือนกับแอรอนแซคคอนเลยครับเมื่อสักครู่ครับ
ก็ใช้พี่เลี้ยงคนเดียวกันนะครับ เอาครับ
โอ้โหปักศอกครับ
เอา ดูสุภาพสตรีครับดูสุภาพสตรีเขาต่อยกันไม่ห่วงสวยไม่ห่วงเจ็บโอ้ยเจอหมัดครับนี่ครับเข้าไปคว้าทะเลอทะล่านี่โดนนะครับมาริยา ต้องระวังนะครับชาวต่างชาตินี่เขาเน้นกำปั้นอยู่แล้วครับ
ค่ายแฟร์เทคนี่มวยหญิงคนเก่งของเขาก็คือสมิล่าซันเดลนะครับเคยมาโชว์ฝีไม้ลายมือที่นี่มาแล้วครับ
ก็ชนะสาวสิงห์สโสพิษมาแล้วด้วยนะครับ
โอ้โห
นี่ครับมาแล้วครับต้องระวังครับสวมหมวกกันน็อกดีๆอ้าวโดนกำปั้นแล้วครับมีอาการครับทางด้านของมาริยา
แม่เจอตบขวาไปเมื่อสักครู่นะครับมีเซครับ
ครับต้องขยันออกอาวุธครับประเภทหักเหลี่ยมเทล้มหน้าเสือเกมการพนันนี้ไม่มีอยู่แล้วครับสังเวียนแห่งนี้ เป็นความภาคภูมิใจของทีมจัดการแข่งขันแล้วครับดูครับ มาตีหน้ายักษ์ขู่เลยครับนางหัวจาก USA ไม่มีเกรงกลัวเจ้าบ้านครับ ใส่ก่อนได้เปรียบครับคุณมารุตส่งนี้ใส่ก่อนได้เปรียบครับ
แหมดันไทยงานเลไปติดเชือกนะครับกว่าจะตีได้ครับมาริยา ต้องออกอาวุธเร็วกว่านี้เลยครับ โอ้โหสืบเข้าไปครับเจอทางด้านของไทยงานเลสวนครับ
โอ้ยหน้าแงนหน้าหงายครับมาริยาอ้าวโดนอีกแล้วครับ โอ้ยชาวต่างชาตินี่ใช้ทักษะการต่อยหมัดนี่ดีกว่านักมวยไทยหลายๆคนครับไม่ว่าจะชายจะหญิงครับสังเกตดู
ออกอาวุธได้รวดเร็วครับทางด้านไทยงานเลครับจังหวะที่มาริยาเดินเข้าหาครับ ชิงออกอาวุธก่อนโอ้ยหักศอกครับลูกนี้สวย
เอาแล้วครับแก้ครับ แก้ด้วยหักศอกหน้าครับมาริยา ครับไม่ธรรมดาเหมือนกันครับสาวเมืองพญาชลวันพิจิตร ล็อกเอาไว้กอดออกมาน้องพีทแยกออกมาครับนี่ก็อดีตนักมวยดังนะครับน้องพีทภูระหงษ์
โอ้เจอกันไปคนละตุบสองตุบแล้วครับน่าจะทราบนะครับ ใครหนักใครเบาอะไรยังไงครับหักศอกสวยครับลูกนี้
นี่ครับมวยหมัดต้องแก้ด้วยศอกครับ ตั้งลำมาเลยครับลากมาจากพิจิตรเลยครับ ศอกไม่ศอกสับไม่สับหักอีกทีหนึ่งอ้าวโดนครับต่างคนต่างโดนคนหนึ่งโดนศอกคนหนึ่งโดนหมัดครับ ครับโอ้ทะเลาะไม่เลิกครับไทยงานเลทะเลาะไม่เลิกจริงๆครับบูอย่างเดียวครับ โอ้โหถูกโฉลกครับต่อยแบบนี้เปิดเกม
หักศอกทีไรนี่ไทยงานเลหน้าแหงหน้าหงายครับแต่ว่ามาริยาโดนหมัดนี่ก็มีเป๋เหมือนกันครับ
ครับ จะหยุดได้หรือเปล่าครับอ้าวครับผ่านยกแรกคุ้มค่าเลยครับมวยหญิงคู่แรกพักสักครู่
กลับมาชมกันต่อครับกับมวยหญิงวันนี้ครับ 54.5 กิโลกรัมครับ ผ่านยกแรกไปก็ต้องบอกว่าต่างคนต่างโดนเลยครับ นี่ครับสีหน้าแววตาของไทยหงานเลครับไปดูภาพช้ากันเลย
ขยันต่อยจริงๆครับ ดูการทักษะการใช้กำปั้นครับมาริยาก็แก้ด้วยการใช้หักศอกครับ โดนเหมือนกันครับ เล่นเอาชะงักเหมือนกันนี่ยกการสูงๆครับการไม่ตกครับ นี่ครับหักศอกซ้ายหน้านะครับ ดูจังหวะคีบมาตีครับ คีบในสู้ครับ เจาะพับนอกเอียงครับโดนจิ้มกำปั้นครับ ถลาเลยครับลูกนี้
ก็เสียหลักนิดหน่อยเลยครับมาริยาครับลูกนี้ครับโอ้โหสืบเข้าไปแล้วก็ฟันศอกครับ แต่ว่าทางด้านของไทยงานเลนี่ ไม่มีอาการครับ แถมยังโต้ด้วย
ทีต่อทีนี่มาริยาแกว่งนะครับเพราะฉะนั้น ต้องยืนหลักมวยดีๆครับออกเน้นๆโอ้หน้าตาแววตานักสู้ทั้งนั้นเลยครับบนสังเวียนเลือดไทยงานเล แม่ชาวต่างชาตินี่เขามีความภาคภูมิใจครับคุณมารุตครับมาเจอกับต้นตำรับหาแล้วครับแพ้ชนะไม่รู้แต่น่าจะเป็นคู่ที่สนุกอีกคู่หนึ่งครับ
ยก2ครับโอ้โหเดินใส่ก่อนเลยครับมาริยาครับเริ่มต้นได้ดี
โอ้ยหักศอกซ้ายหน้าสวยนะครับลูกนี้
ต้องคลำจมูกนะครับไทยงานเลครับ ต้องขอบ่อยๆเลยครับลูกนี้ครับมาริยาครับมีสิทธิ์ร่วงนะครับถ้าไทยงานเลโดนจังๆ
นี่ครับมวยไทยนี่ลูกแก้ลูกกันเขาบอกว่าไล่กันไม่จบไม่จนอยู่แล้วครับ มวยหมัดแก้ด้วยศอกมวยเข่าต้องแก้ด้วยศอกครับ ครับต้องเปิดเกมชิงออกอาวุธก่อนบ้างครับอย่าตั้งลำตั้งหลักนะครับมาที่นี่ต้องเปิดหลักสูตรจู่โจม หัวนัวพัวพันแล้วลากมาตีทีหนึ่ง ตีสู้เลยครับไทยงานเลเอาแล้วครับหนามยอกหนามบ่งแล้วครับ มาสู้ในแล้วครับยกนี้
โอ้ถือว่าวงในทำได้ดีเลยครับทางด้านของไทยงานเลครับ ดูว่าประกบติดแล้วเจอจังๆเจอหนักๆนี่มาริยาจะมียุบหรือเปล่า
แม่ศอกหน้านี้ใช้ได้ครับมาริยา มีศอกขวาเติมเต็มแก้ด้วยการหักศอกครับสวยนะครับศอกหน้าของมาริยาแต่ว่าต้องระวังกำปั้นครับไทยงานเลโอ้แกต่อยแม่นโอ้ยดึงศอกกลับครับมา อีรันม้วนแผ่นดินครับโดนนะครับเมื่อสักครู่
เจอเข้าไปจังๆมีชะงักเหมือนกันนะครับทางด้านมาริยาครับ โอ้โหยิ่งต่อยยิ่งปล่อยของครับไทยงานเล
ตั้งใจมาสู้ตั้งใจมาต่อยครับเอาครับถีบยอดอก โอ้แข็งแกร่งจริงๆครับดูครับ โอ้ยเดี๋ยวศอกซ้ายหน้าอีกแล้วครับพังงาออกไปอีกแล้ว
แม่แก้ไม่ตกจริงๆครับ
ดีขึ้นนะครับมาริยาแต่ว่าต้องระวังครับแม่นี่ครับมาเป็นชุดครับเอาครับยืดปักหลักกันแล้ว
โอ้ย แม่โดนหมัดนี่เปียสะบัดไปสะบัดมาเลยครับมาริยา
หมัดกับศอกครับ โอ้โหคู่นี้ถูกคู่จริงๆครับ แม่น่าจะเป็นครั้งแรกของทั้งคู่ครับคุณมารุตไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะครับ แต่ว่าถือใช้ได้นะครับออกอาวุธทักษะอย่างนี้ดูครับ
แม่เปิดตัวสวยก็ต้องมาบ่อยๆเลยครับทั้งคู่ครับทั้งมาริยาแล้วก็ไทยงานเลครับ
ถือว่าดีทั้งคู่เลยนะครับอ้าวครับหมูดูมวยหญิงเขาต่อยกันครับ มันต้องอย่างนี้ครับถึงจะสะใจ
โอ้โห แม่ เมื่อสักครู่ดึงหลบหมัดครับ เจอหมัดไปนี่ก็เริ่มจะมีเป๋เหมือนกันนะครับทางด้านมาริยา
แม่เบ้าตาดูจะเหมือนบวมๆเป่งๆเหมือนกันครับทางด้านของไทยงานเล
ก็เจอศอกไปเยอะเลยครับ ต้องมีริ้วรอยกันบ้างเฮ้ยแม่เจอหมัดขวาครับ
อย่าเผลอนะครับเข้ามาเป็นชุดนะครับไม่ได้ต่อยหมัดเดียวนะครับ มา1 2 3 4 5 6เลยครับกำปั้นของไทยงานเล
โอ้โห
นี่ครับ นี่ครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับนี่ครับ โอ้โหหักศอกยังไงก็โดนครับศอกของ มาริยา
คนหนึ่งหมัดคนหนึ่งศอกแล้วครับวันนี้ครับมาลุ้นกันครับ ของใครจะแน่ของใครจะดีกว่ากันเอาเจอหมัดกันเลยครับมาริยา
โอ้โหหักศอกโอ้โหรำศอกครับเอาครับ ศอกพญาชาละวันมาแล้วแตกไม่แตกครับ อ้าวแล้วครับผ่านไปอีกยกครับโอ้โหสุดยอดครับคู่นี้
ผ่านไป2ยกนะครับมวยหญิงวันนี้นะครับ ถือว่าสู้กันได้สนุกแล้วก็สูสีจริงๆครับ ผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบนี่ครับชมหน้าแววตาของมาริยาชอธนาพรครับ
นี่เบ้าตาของทางด้านของไทยงานเลครับเจอศอกเข้าไปแต่ว่ายังมีความสุขนะครับ
ไอ้นี่ครับ
มีรอยยิ้มแววตานักสู้จริงๆครับคุณมารุต
ไปชมภาพช้ากันนะครับนี่ครับลูกทีเด็ดเลยครับโอ้โหสับไปบริเวณสันจมูกต้องคลำจมูกเลยครับไทยงานเล
ดูแล้วก้ำกึ่งคู่ขี้สูสีครับได้กันคนละยกนะครับนี่ครับศอกกับที่รันม้วนแผ่นดิน สวยงามครับนี่ครับหักศอกซ้ายหน้า โอ้โหสวยงามครับลูกศอกของมาริยา ขณะที่พลังกำปั้นของไทยงานเลนี่ก็ไม่ธรรมดาครับ ถือว่าดีแล้วก็เก่งทั้งคู่เลยครับ มาครั้งแรกต้องบอกว่าเข้าตาครับออกอาวุธกันแบบนี้ นี่ครับบวกแลกกันครับ อยู่ที่จังหวะแล้วครับใครจะแม่นกว่ากัน
รูปเกม2ยกที่ผ่านมาถือว่าคู่ขี้สูสีกันเป็นอย่างยิ่งครับ มาดูกันยกสุดท้ายเลยครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับมาริยาหรือว่าไทยงานเล
ต้องชมเชยนะครับทั้งคู่ใช้ความสามารถครับ อยู่กันคนละทิศคนละทางอยู่กันคนละประเทศครับ แต่ชอบมวยไทยเหมือนกันมาสู้กันครับเป็นเกมกีฬาล้วนๆ ครับว่ากันต่อครับ3นาทีที่เหลือครับ ชอบแบบไหนครับชอบสาวพิจิตรหรือว่าชอบสาว USA
โอ้โหแหมมาแก้ด้วยแข้งเลยครับทางด้านของไทยงานเลครับ ชิงออกแข้งก่อนโอ้โห
โอ้ ยหมัดครอสหมัดขว้างแบบนี้ครับ มาทั้งไหลครับอย่าหลุดอย่าหลวมโดนอีกแล้วครับ แม่ต้องอย่าหลวมนะครับ ออกแล้วออกเลยครับอย่าไปง้างครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย
โอ้แล้วเขาออกที่ออกเป็นชุดเลยครับทางด้านของไทยงานเลครับ
เหมือนจะ ดักตีหัวชาวบ้านไม่ต้องประกาศเขาครับต่อยเลยครับต้องต่อยเลยครับมวยไทยนี่ง้างแล้วคู่ต่อสู้เห็นอย่างนี้แหละครับ
ออกเป็นชุดเลยครับไทยงานเลครับทั้งหมัดทั้งแข้งโอ้ยยกนี้โดนเยอะเลยครับต้นยกของมาริยาครับ
เอาครับ ต้องพลิกสถานการณ์กลับมาให้ได้ครับ พลังกำปั้นนี้ยังน่ากลัวครับไทยงานเล
ขอศอกซ้ายจัดจ่าครับมาริยาครับ FC ขอมาจัดให้หน่อยโอ้โห
แม่ไม่มีลูกนำเข้าไปนี่ลำบากครับไม่มีลูกนำเข้าไปนี่ลำบากครับ
ไม่โดนครับ
ไทยงานเลเริ่มออกลูกฉลาดแล้วครับตบซ้ายแล้ววางแข้งขวานะครับ แม่นี่ครับตบแล้วเป๋ครับนี่ครับโอ้โดนหมัดฟาดอีกครับ
โอ้ยกนี้แก้ทางมาดีเลยครับไทยงานเลครับ
โอ้ ต้องปรุงแต่งให้มากกว่านี้ครับทางด้านของมาริยา
เสียบก็ยังเสียบไม่ได้ครับ
นี่ครับ
มาริยา
ลูกเสียดสีแรงปะทะข้อแขนนี่แม่แข็งแรงอยู่นะครับดูลากมาบิดครับมา
ต้องเร่งอีกหน่อยครับมาริยาครับ ในขณะที่ไทยงานเลนี้ตอนนี้ได้ใจแล้วครับ เดินบุกเดินเบียดเข้าหา โอ้โหฮุกซ้ายนี่แม่นนะครับ
ศอกสวยครับทางด้านมาริยาแต่ว่าตีแล้วแม่แค่หน้าสั่นครับไม่ถึงมีอาการเป๋นะครับทางด้านของไทยงานเล34แล้วนะครับอายุแต่ว่ายังแข็งแกร่งมากครับ นี่ครับผลพวงจากการออกกำลังกายครับ เลือกศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ
โอ้เมื่อสักครู่นี้โดนหมัดซ้ายไป้โอ้แตกแล้วครับแตกแล้ว
โอ ยใต้ตาซ้ายครับโอ้ย รักยิ้มมาแล้วครับโอ้โหฟันหลายทีครับเอาครับจะได้ใจหรือเปล่าครับมาริยา ต้องฉายให้เห็นบ้างครับ เห็นกลิ่นคาวเลือดแล้วครับ มาริยาเห็นกลิ่นคาวเลือดแล้วหักอีกทีหนึ่งเอาโอ้โหแก้มปรีรักยิ้มเอา กรรมการบอกให้แพทย์สนามดูก่อนโอ้ย เห็นแล้วเสียวไส้ครับ
โอ้บวมปูดขึ้นมาเลยครับ
แม่น่าจะเป็นไขมันหรือเปล่าครับโอ้ยทั้งบวมทั้งปริทั้งแตกครับแต่ว่าแพทย์สนามบอกยังชกได้ครับ
เอาละครับครึ่งนาทีที่เหลือครับ มาริยาจะทำยังไงกับแผลแตกของไทยหงานเลครับ
โอ้โหคู่ขี้สูสีครับคู่นี้ ดูแล้วเป็นไปได้หมดครับ
โอ้โห
ชนะแพ้เสมอเอาครับเดินเข้าหาแล้วครับไทยงานเล โอ้โหน่าจะมีภาค2ครับดูแล้วน่าจะมีภาค2ครับ แพ้ชนะไม่รู้นะครับ นี่ครับปักศอกพุ่งเข้าไปจากศอกตีเป็นศอกพุ่งแล้วครับทางด้านของมาริยาโอ้โหนี่ครับ สุดยอดจริงๆครับครบ9นาทีสวมกอดเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องกัน
โอ้ก็ถือว่าสู้สุดใจทั้งคู่นะครับทั้งมาริยาและก็ไทยหงานเลครับ
โอ้โห เห็นแล้วไม่กล้ามองครับเบ้าตาซ้ายของไทยงานเล แม่ตอนนี้ยังช้าๆอยู่แล้วครับ เอาครับรอสักครู่ครับเก่งทั้งคู่ครับ ใช้ได้เลยครับทั้งมาริยาแล้วก็ไทยงานเลถือว่าดีเลยครับ
แม่มาแตกเอายกสุดท้ายครับ มาริยานี่สับตั้งแต่ยกแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้าครับว่าแตกตรงไหนอะไรยังไงครับ
แม่ยังชูไม้ชูมือครับ ใต้ตาซ้ายปริใต้ตาขวาปรินะครับขณะที่มาริยาก็โดนหมัดไปหลายชุดเหมือนกันครับ เอาครับถ้าพร้อมแล้วไปพบแมทธิวดินครับเชิญครับ อ๋อมีภาพช้าๆก่อนครับดูครับ ดูให้จะใจนี่ครับวางแข้งเจอหมัดแบบนี้ครับ ตบซ้ายยิงขวาเข้าไปครับ ต้นน้ำนี่โดนครับมาริยาแต่ว่าปลายน้ำเอาคืนครับโดยเฉพาะลูกศอก ถือว่าเป็นทีเด็ดของมาริยาชอธนาพรเลยนะครับนักสู้จากจังหวัดพิจิตรโอ้ยลูกนี้นะครับ ศอกพุ่งเข้าไปครับ โอ้โหเบ้าตาซ้ายมีลักยิ้มเลยครับ สุดยอดครับมวยหญิงวันนี้คู่เดียวนะครับ แต่ว่าเป็นคู่ที่ทรงคุณค่าครับในเรื่องการใช้อาวุธแม่ไม้มวยไทย
นี่ครับปล้ำรัดพาทางด้านของไทยงานเลไปติดเชือกครับแล้วก็ตีเข่าก็สู้ไปทีหนึ่ง โอ้โหศอกก็พยายามย้ำไปเรื่อยๆครับ
ผมแมทธิวดีนครับรอลุ้นไปพร้อมๆกันครับออกหน้าไหนเชิญครับ
และต้องขอเสียงปรบมือให้นักมวยทั้งสองคนเลยครับของคู่ 3 ในวันนี้ มันสุดๆครับ ใครจะเป็นผู้ชนะครับผลอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วครับ และในคู่นี้ครับเราได้ผู้ชนะอย่างเป็นเอกฉันท์ครับ Ladies and gentlemen, in fight number 3 we have a winner by way of unanimous decision. กรรมการทั้ง 3 ท่านครับ ให้คะแนน 29 ต่อ 28 for our winner from the blue corner, USA ไทงานเล ยินดีด้วยครับกับผู้ชนะในวันนี้ครับ Another great performance from Thai Ale, training at the Fairtex camp in Pattaya.